รู้หรือไม่ว่าร่างกายขาดธาตุเหล็กไม่ได้ ถ้าร่างกายขาดธาตุเหล็กนะคะ จะทำให้เกิดภาวะโลหิตจางค่ะ สมองทำงานช้าไม่ปลอดโปร่ง แล้วก็หลงลืมง่าย อ่อนเพลียไม่มีแรงทำให้ภูมิลดลง แล้วก็ IQ ต่ำอีกด้วยค่ะ และนี่คือกลุ่มที่มีภาวะขาดธาตุเหล็กสูงได้ค่ะ ทารก เด็กกำลังเจริญเติบโต คุณแม่ตั้งครรภ์และคุณแม่ที่ให้นมบุตร ถ้าไม่อยากให้ร่างกายขาดธาตุเหล็กก็เลือกรับประทานอาหารดังนี้ เช่น เนื้อสัตว์ เนื้อแดง ผักใบเขียว และธัญพืช แต่หยุดก่อนค่ะ ใครมันจะไปกินทั้งหมดนี้ได้ในวันเดียวถูกต้องไหมคะ แม่นุ้ยจึงคิดค้นวิตามินตัวนี้ขึ้นมาค่ะ คือธาตุเหล็กพี่หมี ซึ่งใช้ธาตุเหล็กตัว Sun Active ค่ะ ซึ่ง Sun Active ตัวนี้ค่ะ มีนวัตกรรมในการนำส่งสารอาหารรูปแบบใหม่ โดยจะมีชั้นที่ห่อหุ้มธาตุเหล็กอีกชั้นหนึ่งค่ะ เพื่อลดการระคายเคือง ไม่มีสี ไม่มีรส แล้วก็ไม่มีกลิ่นนะคะ เพราะฉะนั้นค่ะ เด็กจะชอบมากๆ และแม่นุ้ยนะคะทำออกมาในรูปแบบเม็ดเคี้ยวค่ะ เคี้ยวง่าย เคี้ยวอร่อย แล้วก็ใช้รสเบอร์รี่เข้าไปค่ะ เพราะตัวนี้ค่ะมี elderberry ด้วยที่ช่วยดูแลสายตาของเด็ก และที่สำคัญค่ะ เทคโนโลยีรูปแบบใหม่ตัวนี้ค่ะ ได้โมเลกุลธาตุเหล็กค่ะ ที่มีขนาดเล็กลงค่ะ 0.3 ถึง 0.5 ไมครอนทำให้ร่างกายดูดซึมเข้าไปใช้ได้เกือบทั้งหมดเลยนะคะธาตุเหล็กพี่หมีจึงดูดซึมได้อย่างรวดเร็วแล้วก็มีประสิทธิภาพค่ะ เพราะฉะนั้นค่ะ คุณพ่อคุณแม่หมดห่วงไปได้เลยค่ะ ลูกน้อยไม่ขาดธาตุเหล็กแน่นอน ให้ทานธาตุเหล็กพี่หมีของร้านแม่นุ้ยทุกวันนะคะ โปรโมชั่นธาตุเหล็กพี่หมีร้านแม่นุ้ยมาแล้วค่ะ โปรโมชั่นแรกนะคะ 1 กระปุก 30 เม็ดราคา 490 บาทค่ะ โปรโมชั่นต่อไปค่ะ โปรโมชั่นที่ 2 ซื้อ 2 แถม 1 ค่ะ รับไปเลย 3 กระปุก ราคาเพียง 980 บาทค่ะ เฉลี่ยกระปุกละ 326 บาทเท่านั้น และโปรโมชั่นสุดคุ้ม ซื้อ 3 กระปุกแถมฟรี 2 กระปุกทันที โปรโมชั่นนี้รับไปเลยค่ะ 5 กระปุก ในราคา 1,470 บาท เฉลี่ยกระปุกละ 294 บาทเท่านั้น ร้านแม่นุ้ยของแท้แน่นอนค่ะ ส่งฟรี ส่งไว และส่งทุกวันค่ะ สนใจโปรโมชั่นไหนจิ้มตะกร้าด้านล่างได้เลยนะคะ หรือเข้าชมไลฟ์สดจิ้มโปรไฟล์ขวามือได้เลยค่ะ